ตอนนี้เตรียมตัวก่อน กลางสนามเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาวิ่งวิ่ง
มาแล้วนะคะมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วเอาเอาเอา
สู้ค่ะสู้ค่ะ สีชมพูสีชมพู เรียบร้อย อาแถวมาค่ะเดินมาหาคุณ เข้าที่ ระวัง ยกดากอ่ะได้ยินกรรมการบอกยกดากนะครับ ไป เอาไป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 
เอาวิ่งวิ่งลูกไปดูมันเอามองไปข้างหน้าตามองข้างหน้าเวลาวิ่งมองข้างหน้ามองข้างหน้ามองข้างหน้า
เรียบร้อย จัดลำดับมาด้วยนะคะ อ่าหนึ่งสองสามสี่
สามนายนายมาแถวนายนาย
มาก่อนลูก
กองเชียร์พร้อม
พร้อม อ่ะท่าเตรียมค่ะท่าเตรียมนั่งเอาก้นลงไปข้างล่างก่อนถ้าบอกว่าพร้อมปุ๊บยกดากมาดิ
ให้เขาฟังกรรมการ
อ๋อกรรมการกำลังติว
ค่ะ
ติวเข้มมาก
ติวเข้มมากกรรมการ
กรรมการอย่าใจร้ายกับนักกีฬาหนูเด้
อก รรมการมาตรฐานเลยกรรมการเรามาตรฐาน โมเมนต์หลงจับที่หนึ่งที่สองมาบอกโมเจ้าโมตะลุน
ตึงสุดแล้วก็เก่งสุดนะคะอ่ะอ่ะลองลองระวังอ่ะระวัง
ท่านพอชุดสวยอีกแล้วนี่มีแล้วมีคนมาแข่งสวยนะ จากโรงเรียนบ้านหนองสนิทค่ะยินดีต้อนรับท่านผอ
เรียนเรานะคะ ลำดับต่อไปนะคะแต่ละสีนักเรียนอ่ะพี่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 ไปดูน้องๆซิอ่ะต่อไปเป็นกรีธาน้องอนุบาลค่ะ กรีธาน้องอนุบาลน้องอนุบาลอยู่ไหนเนาะอนุบาลครู เอามาเลยค่ะมาเลยค่ะเอามาค่ะมา เอาโดนมาเลยพี่เก๋สู้ค่ะพี่เก๋ คนนี้จะลง
พี่เก๋สู้สู้ พี่เก๋สู้
อ่าก็จะใส่ไปนะครับสีฟ้านะครับตามมาด้วย สีชมพูนะครับ โอ้โหนะครับตัวเล็กนะครับแต่วิ่งเร็วนะครับ
บ่ได้ได้ผุนมึง รูปร่างอรชรอ่อนแอนบ่ไม่ธรรมดาสีฟ้าขออีกหนึ่งไปให้มันครบ ไหนใคร เอาเอื้อบสูตรเอื้อ เอาไปเลยเก๋เฮ้าเอื้อมาแล้วค่ะสีฟ้า
อ่าโอเคมาแล้วนะครับ
ตายมาแล้วหนึ่งอ่ะพี่
เขาให้ใส่กระสอบ
รีบนะครับรีบ อ่ารอผู้แข่งขันก่อนนะครับ
วิ่งขึ้นเล็กหน่อยบางนึงวะล่ะกระโดดเอาจะใส่ว่าลูกอุ้ย เขาบอกเคยแลนดอกกระสอบนั่น เออเออนั่นแหละเออแต่เย็นๆอ่ะไปอ่ะมัดผมไว้ก่อน ไอ้หนึ่งสีฟ้าตี อุ้ย
อ่ะอ่ะเริ่ม
เล็กไทยก็บอกพร้อมจ้ะลูก
อ่ะฟังสัญญาณจากกรรมการนะครับ อ่ะเริ่มแล้วนะครับมา อ่ะเชียร์ ฟ้า อ่า สีฟ้านะครับ พี่ม่อนนะครับเข้าเส้นชัยคนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทีม